สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้พา ทีมงานนะครับมาเล่นจังหวัดกาฬสินธุ์อีกแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าทีมงานเจ้าภาพ บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาสายๆหน่อยว่าอย่างนั้นให้พวกผมมาก่อนนะครับพวกเราก็เลย มาก่อนนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเป็นทีมงาน ดูนะครับมากัน สี่คนนะครับสี่คนวันนี้ นะครับ มี ป๋าหำ ติดซอยห้อยตามมาด้วยครับวันนี้นะ ยังไงเดี๋ยวไปสอบถามที่ว่าชอบหรือเปล่าหมายแบบนี้นะครับหรือว่าชอบหมายแบบไหนนะครับ ครับก็กำลังจะ รับทานอาหารนะครับโดยการ ให้เจ้าที่เจ้าทางสักหน่อยนะครับ เป็นป๋าหำมกทายก วันนี้
นะไม่
จะให้เอา
น้ำหลวงกับร้านเด้อให้มันกันทุกคนนะ
โอ้
มาไกลเลยนะ
มาไกลเนาะ ครับ
มันเคยมาเรียนมาเที่ยวสวัสดีครับ
ทีมงานครับเอาป๋าสวัสดีครับป๋า กินข้าวเนาะ
กินเขากินเขา
อาเตี้ยครับอาเตี้ยครับที่เก่าที่เดิมนะครับวันนี้มาเล่นลมนะเอ้า เข้ามาอยู่เลยนี่ ไหนว่าทำงานวันนี้
พอครับ
<laughs> ไหนว่าทำงาน
หวานเจี๊ยบ
ล่าครับ
ลาเลยใช่ไหม
หวานเจี๊ยบ
ล่ายังอยู่
แต่อีกหนึ่งคนวันนี้ป๋าหำเตรียมรับโทรศัพท์ก็คือเซียน เท
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
นะครับเซียนเทเป็นเซียนเทAIS นะครับตอนนี้ก็คือโทรทุกวินาที
ข้อ เซนเตอร์ที่
คอลเซ็นเตอร์นะครับคอลเซ็นเตอร์เอาโอเคครับมาครับรับประทานอาหารครับง่ายๆครับช่วงเช้าๆ
กินเขากินเขา
ครับเดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยว่ากันนะครับเราจะ กินแบบ เลือดติดมุมปากนิดๆนะครับ <laughs> โอเคครับโอเคครับลุยงานครับ ครับก็ย้ายเป็นหมายที่2ครับอาจารย์สุจินต์นะครับมาทีหลังครับผมแต่ว่าจัดไปก่อนแล้วครับ ทีมงานรีบแล้วครับผม เซียน นิสิตนะครับกับ อาจารย์ท่านไปแล้วนะครับนุ่น ป๋าหำก็ไปแล้วครับผม เอารีบป๋าวันนี้อาจารย์สุจินต์มา เล่นแป๊บเดียวครับเอามากี่ตัววันนี้ได้ตัวยังไงเดี๋ยวไปดูครับ มัน <laughs> ครับเอาอาจารย์สุจินต์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยมาช่วงกี่โมงนี่
มาฮอดเกือบ4 โมงครับ
4 โมงเช้า
ครับ
ก็เกือบไล่ๆกันนั่นแหละอาจารย์ก็ไม่นานผมว่าผมกินข้าวอยู่ก็
ครับ ครับ
3 โมงนะครับ
ซื้อของยังลงร้านแล้วก็เฝ้ามาตามมา
ก็เลยได้1 แต้มนะครับพี่น้องครับ
ได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ
เอามากี่ต่อวันนี้
เอา มดแดงมากครับนกไม้ครับ
โอ้นก
เจ้าริวริวผู้สิง
เหลียวภูสิงห์นี่ใช่ไหมโอ
นี่แหละครับไป้ปีกายที่พอเนื้อเอาให้
ได้เล่นได้ต่อแล้วนะนกภูสิงห์นี่เนาะ
ครับเพิ่งเอาเหรียญแต่ว่า นั่งฟังหันเส้นเตี้ยนี่ แจ๊ปาก <laughs> นกไม้ว่าท่านได้เฉลยเอานกไม้มาเล่นครับ
ครับบ่อนี้แหละเนาะอาจารย์เนาะ
ครับว่านี่แหละ
อันนี้เห็นพ่อหำบอกว่าป๋าหำบอกว่าเป็นนกเสียงใหญ่ว่างั้น
ยังไง
ครับ
เรานอนฟังอยู่ใต้ข้างจาก พเนียดผมโมโห
ครับมาแล้วครับ 1 แต้ม
<laughs> ครับมาแต้มหนึ่ง
ของผมมันเป็นนกฝั่งนั้นเป็นนกรู้พะเนียดจริงๆครับพี่น้องครับ
ครับ แมนครับ
ยอมรับเลย
นั่งมึงกับห้องเห็นพเนียดบินออกเลย
สูตรเดียวกันนี่แหละครับ
<laughs> ครับ
ต้อง
แต่ว่าผมกับสิบริยุโดนจาน
ครับ
ว่าผมมีธุระ ก็เอา แนวอยู่แนวกินมาฝากพี่น้อง
ครับ
ทีมงาน แต่ว่าหมานอยู่
ได้1แต้มอยู่ครับ
เก็บไว้คือเก่าครับ
โอเคโอเคครับก็คงจะนี่แหละครับแถวๆนี้แหละพี่น้องครับอากาศก็ช่วงบ่ายมาไม่ค่อยจะเปิดเท่าไหร่ครับฟ้า
ครับครับ
ครึ้มๆนะครึ้มๆนะครับ
<laughs> คือ
เหงื่อไม่ออกเท่าไหร่วันนี้เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> แมนครับ
<laughs> ไม่เหมือนวันนั้น
<laughs> โอ้ยเป็นนั่นแดด
นะครับ วันที่มากัน3 จังหวัดนะครับ
ครับ
ก็ถือว่ามาอย่างเชิงเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวช่วงนี้คนกำลังเกี่ยวข้าวนะอาจารย์สุจินต์เนาะหมูเต็มไปหมดเลยครับนกมันก็รวนครับ
ครับ เกี่ยว นกก็ขึ้นข้างบน
ครับนกป่านี่รวนไปหมดเลย
ครับ
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันลงไปกินไม่เต็มที่ครับมันก็รวนมันมั่วไปหมดเลยครับนะ
ครับ คนเกี่ยวเข่าหลาย
ครับผมโอเคครับยังไงเดี๋ยว รอดูค่อนบ่ายนะครับอาจจะ
ครับ
อาจารย์อาจจะกลับก่อนเลยเนาะ
จะกลับก่อนครับสิอยู่อีกสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
ไป
ไม่
อยากเกี่ยวเข่า
อยู่ถึงเย็น โอเคครับเกี่ยวข้าวนั่นแหละประเด็นมานะครับผมโอเคครับมาแล้ว1 แต้มครับเอ้
<laughs> เขาโทษมากแล้วที่เกี่ยวเข่าครับผม <laughs> ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ย ตีผิดครับพะเนี่ยตบผิดอีกแล้ว โอ้ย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  เสียงโคตรดีเลยครับนกคาลมเลยนกตัวนี้นะ โอ้ย ไปเลยครับเมื่อกี้นี่ นกเข้ากันแล้วนะครับ มันบินมาจากต้นใหญ่แล้วก็ลงเลยครับ โอ้ยตายตายตายครับพี่น้องครับแบบนี้ ไปแล้วนะครับนก ของดีเลยครับพี่น้องครับ อ๋อ อะไรวะ ผมใส่ยอดครับ โอ้โห ถ้าได้ตัวนี้คือจบข่าวเลยนะครับนี่ คือแบบสบายใจได้เลยครับ ไม่ได้ติดไมค์ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ฝนครับมันมีฝน ผมเลยไม่ได้ถ่ายครับ อุ้ย ทำยังไงดีเลยครับทีนี้ ฝนก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะนะครับนี่ โอ้ยขอนนอกครับ ตีพลาดและจบเลย แบบนี้ นี่ครับการใส่คอนพิฆาต ยังไงล่ะทีนี้ โอ้ยคอนนอก ทำผิดอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ลั่นคอนนอกครับ โอ้ยปลายเลยครับพี่น้องครับ ปลายพะเนียดเลยครับตรงนี้นะ โคตรเสียดายเลยครับ ว่าจะได้ตัว ไม่เป็นไรครับคงจะหมดเวลาแล้วครับนี่ ผมดูแล้ว บ่าย 3:40 โอ้ นกกว่าจะมาแต่ละตัวครับฝนมันลงเม็ดครับเมื่อกี้นี่ ผมเลยได้เอานกลง ฮะเป็นไรครับ ครับผมหลังจากที่ผมเสียอารมณ์สุดๆครับพี่น้องครับวันนี้ก็คือแบบ หมดอะไรครับผมวันนี้เพราะว่านกตัวนี้คารมนะครับถ้าได้ไปก็คือแบบ โอ้ไม่รู้ว่าจะ หากรงขังได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันต้องหาของดีมาขังมันสุดๆเลยครับเป็นไงป้าหำ
<laughs>
มันไหม
ไม่ครับ
โอ้ ออกพื้นที่ครั้งแรกเป็นไงเนาะถือว่า
พอได้พอได้
มาเยี่ยม ทางนี้มาเล่นไม้ใหม่
มาลองมึง
ครับเปิดหน้าใหม่ลองดูที่มันเป็นยังไงเล่นแต่หน้าเดิมๆอยู่ที่เดิมมันก็เบื่อเนาะป๋าเนาะ ครับลองหาไม้ใหม่ลองหา
ลองไม้ใหม่
ฟังเสียงนกใหม่ๆดูนะครับ
ใช่เลย ผ่านอยู่นกแถวน่ะ
ฮะ
ผ่านอยู่
เสียงผ่านเนาะ
แม่น
เป็นไงได้ยินเสียงพะเนียดผมเสียงดังฟังชัดไหมป๋า ป๋ามีแนวความคิดว่ายังไงนกพวกเนี้ยมันจะลงยังไง มันลงแบบ บินแบบ นั่นนะครับคือมันลงจากยอดเลยนะ
ปีกตบสั้น มันบ่กล้าเหยียบค้อนมันจะเป็นนก เกียดพะเนียดคัก มันเกียดคักเลย คือบิน รอจังหวะ
ครับ
แม่นสิเหยียบหรือบ่เหยียบ มาในพ่อเดียนไม่เห็นปลายค้อนเฮามันปกบ่มิดมา มองกันคานนั่น มองตัวกลาง
เรียบร้อย
แม่น เหยียบมาในปีกไปตบกับ นั่นเลย
อ๋อปีกไปตีกับควันมันเนี่ยลั่น
แม่น ปลายปีกมันเนี่ยมันจะเหยียบตัวนั้นเหยียบปลาย
แต่ไม่เห็นขนไม่เห็นอะไรเลยนะ
บ่ปีกเห็นบ่ขนบ่ล้นได้มั้งเลย คือตีแปะไปเลยหายมันบินไปเลยเนาะ
เหมือนได้ยินเสียงเมื่อกี้เนาะโอ้
แม่น
เอ้ารอสองหนุ่มสองมุม ยังไงนะครับไม่รู้ว่า ไปทางไหน
แต่มันตีกว่ากลางปีกหัก มันนะ
บินไม่ได้
แม่นปีกหักเลย
โอ้ถ้าปีกหักก็จะลองเลี้ยงเลยครับตัวนี้จะต้องเลี้ยงเลยขาลมอย่างนี้ นะปีกหักไม่เป็นไรขอให้มีขาแบบยืนแบบ
อันนี้มันจะ
นั่นได้
ติดปลายปีกมันมองส่วนมันมีดูกนะ
ก็แค่แบบทับแล้วก็มันก็หลุดออกไปได้เพราะแรงบินเนาะ ครับผมโอเคนี่เป็นการวิเคราะห์ของป๋าหำนะครับผม เซียนเทนี้ใจขาดแล้วนะเซียนเทอยากจะมาด้วยโทรหาป๋าไหม
บ่เห็นโทรมาเลยมิดจันลั่นเลยว่ากล้าโทร
เพราะว่าน้อยใจ
แต่เบิ่งเท่เดียว
โอเคครับ
ไปซะ
หัวเสียครับหัวเสียครับพี่น้อง
ใส่คำกันนะ
ทีมงานก็ พากันรวมตัวกันแล้วครับพี่น้องครับ ในเวลากลับบ้าน เป็นไงนิสิตมีแต้มไหมวันนี้ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยครับ
อากาศด้วยเนาะครับอากาศมันไม่ค่อยดีนกมันฝนตกนะครับ ฝนลินอ่ะฝนลินนะครับไม่สามารถที่จะติดไมค์ได้เลยผมก็ไม่ได้ติดไมค์เลยครับ นะ จาเตี้ยก็ ก็ ไม่มีเหมือนกัน
มีแต้ม
ครับโอ้ว่างเปล่าว่าอย่างนั้นนะครับ
หอดเถียงโก
ไม่มีสักแต้มเลยครับวันนี้เป็นไปได้ยังไงครับ
ดำปี้เลี้ยวไป
ฮะ
ขามมันไป เปลี่ยนมาส่ง
เอาแล้วครับผมหิวข้าวครับพี่น้องครับถ้าได้นกนี่ก็คือไม่ได้สนใจนะครับ พอไม่ได้นกแล้วเป็นไง
หิวโข
เรียบร้อยครับหิวข้าวครับผม
กินข้าวเลย
กล้องของเรา
ขนาดพลาดก็ยังไม่ได้ขนป่าคิดดูขนก็ไม่ให้เอาคิดดู
เสียงดังฟังสัตว์ขนาดนั้นแปะ
เสียงดังฟังชัด
ติดนี่เนาะติดปลายปีกมันเนาะ มันไปบินเหยียบหัวนี่ไหม
เออ
มันเหยียบบักนี่ไหม
โอ้ตีปีกมันตี
ปีกได้มันตบสิพี่
ครับ
คันมันตบในๆก็
ล็อกอยู่
จะปีกหักข้าบับบับเออมันจะติดบางปลายของเขา
มองปีกแข็ง
แม่นปีกแข็ง
เรียบร้อยเลยนะครับ
เบี้ยมันก็เดียวเท่านั้น
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวผมก็จะไปนอนฟังเสียงเอาแล้วครับเสียงพะเนียดลั่นเนาะ ฮะฟังเสียงพะเนียดลั่นนะครับ <laughs>
เขาจะค่ำก่อน
เอา หิวข้าวครับผมกินข้าวกันเนาะเซียนเนาะ
แม่ครับ
ค่อยว่ากันนะครับผมเอาละพี่น้องครับ ก็ไว้ประมาณนี้แหละครับผมนี่แหละทำไม มันถึงต้องเสียดายครับ
นอนไม่หลับแล้วคืนนี้
กว่าจะได้แต่ละตัวครับพี่น้องครับมันยากมากเนาะในสิทธิ์เนาะ
ยังครับ
กว่าจะได้แต่ละตัวคือถ้าใครได้3แต้ม4แต้มนี่มันไม่ธรรมดานะครับแถวบ้านเรานี่เนาะใช่ไหมปลาหำเนาะ ถ้าได้3แต้มยังไงวันนี้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นไง3แต้ม
สุดยอดเลย
อุ้ยครับ
สุดยอดเลย
ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ
ก็ต้องว่าตามแจมเนาะแจมเดียวแล้วก็สุดยอด
ขอแต้มเดียวพอกันปลาหำบอกขอแต้มเดียว <laughs> เอา
เดี๋ยวก็ว่าสุดยอดเดียว
ดูครับ
ว่ามัน
เบาหวานขึ้นครับผมนะวันนี้หนวดเป็นไงไม่ได้รูปไม่มันเลยวันนี้
ไม่รู้อย่าไปกวนน้องพี่มือ
<laughs> ไม่ได้รูปหนวดแล้วครับผม
แต่นก
เอาละ
ออดแท้ๆยังไม่ได้เนาะ หวานเฮ็ด
เอาละครับพี่น้องครับก็ไว้วันนี้นะครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับเจนนี่สิทธิ์ตอนนี้ไม่สนใจแล้วนะครับ มุ่งแต่กระติบข้าวกับอะไรนี่ส้
สมครับ
มตอนนะครับกับ ทีมงานครับไปก่อนครับป้าหำ
สวัสดีครับ
ครับ ฤดูกาลเอาใหม่เนาะเราเนาะค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวครับผม นิสิตครับ
ครับครับ
นะครับโอ้รูปหนวดหน่อยดูหน่อย
อาทิตย์หน้าเจอกันไหม
โกน
<laughs> โกนทิ้งแล้ว
อาทิตย์หน้าเจอกันไหม
<laughs>